เราเริ่มเรียนกันดีกว่า เดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอให้ดูว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรกัน เห็นหน้าจอคุณครูไหมคะ เห็นยกมือ
เห็นค่ะ
โอเค วันนี้เราจะมาเรียนโปรแกรม Microsoft Excel รู้จักโปรแกรม Microsoft Excel ไหมคะ ตอบได้นะ เปิดไมค์ตอบได้ รู้จักไหม
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักครับ
คุณครูเปิดให้ดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไง รู้จักโปรแกรมไอคอนสีเขียวๆแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะ
โปรแกรมนี้นะคะ ให้นักเรียนจำไอคอนมันไว้ ถ้าสมมุติว่า เราได้เปิดเรียน แล้วก็สามารถใช้ห้องคอมได้ คุณครูก็จะสอนนักเรียนใช้งานโปรแกรมนี้นะคะ ดูโปรแกรมนี้เราเรียกโปรแกรม Excel นักเรียนสังเกตไอคอนมันจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ แล้วก็มีรูปตัว X ไหนเรียกให้ฟังซิชื่อโปรแกรมอะไรนะ X อะไรนักเรียนทบทวนใหม่ โปรแกรมนี้ชื่อว่าโปรแกรม Excel ลองพูดสิคะ1 2 3
Microsoft Excel
โอเค ถ้าเราเรียกย่อๆ เราเรียกว่า Excel เฉยๆ ก็ได้ค่ะ โปรแกรม Excel โปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมไว้ใช้สำหรับคำนวณ ก็คือช่วยนักเรียนคิดคำนวณ นักเรียนไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขใช้โปรแกรมนี้ได้เดี๋ยวคุณครูเปิดโปรแกรมให้ดู หน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้ นักเรียนเห็นหน้าตาโปรแกรมไหมคะ
เห็นค่ะ
โปรแกรมนี้นะคะ นักเรียนดู นักเรียนเห็นตัว A B C D เห็นตรงนี้ไหมคะ
เห็นค่ะ
อยู่แถบด้านบนตรงนี้นะ คุณครูพยายามขยายหน้าจอให้แล้วชัดปะ
ชัดค่ะชัดค่ะ ค่ะ
นักเรียนดูนะ
ชัดค่ะ
เดี๋ยวคุณครูคลิกให้ดู นักเรียนเห็นแถบแนวดิ่งลงมาไหม แนวยาว
เห็น เห็น
แนวยาวลงมาเราเรียกว่าคอลัมน์
ค่ะ
แนวยาวลงมาเราเรียกว่าคอลัมน์ โอเคไหม เวลาเราจะดูว่าคอลัมน์นี้ชื่อว่าคอลัมน์อะไร ให้นักเรียนดูว่า เราทำทึบไว้ที่ ตัวอักษรข้างบนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษอะไร ตอนนี้คุณครูทำทึบที่คอลัมน์ A ทั้งแถวนี้ในแนวยาวเราเรียกว่าเป็นคอลัมน์ A เข้าใจไหมคะ ไม่เข้าใจบอกเลยนะ คุณครูจะทวน ถ้าสมมุติว่าคุณครูมาคลิก นักเรียนเห็นแถบสีเทาที่ขึ้นตรงแนวยาวตรงนี้ไหม รู้จักแนวตั้งกับแนวนอนเปล่า
เห็นค่ะ
โอเค ฟุกตอบคุณครูสิครับ เดี๋ยวเปิดไมค์ตอบคุณครูนะ ว่าตรงนี้เรียกคอลัมน์อะไรที่คุณครูทำทึบไว้เนี่ย เรียกคอลัมน์อะไร
คอลัมน์สี่
คอลัมน์สี่
โอ้เก่งมาก
คอลัมน์สี่ คอลัมน์สี่
มาต่อ เดี๋ยวคุณครูเรียกชื่อใครตอบนะ ลภัสรา ลภัสราเปิดไมค์ตอบคุณครูอันนี้คอลัมน์อะไรคะ
คอลัมน์ F ค่ะ
คอลัมน์ F เดี๋ยวคุณครูหาชื่อเพื่อนคนอื่นก่อนเดี๋ยวน้อยใจไม่ได้ตอบ ฤทธิพรฤทธิพรอยู่ไหม
อยู่ครับ
คุณครูถามอันนี้คอลัมน์อะไร
คอลัมน์ G
อะไรนะเนี่ยดูแถบสีเทาอันนี้คอลัมน์อะไรตัวภาษาอังกฤษข้างบนเป็นตัวอะไร
D ครับ
แสดงว่าชื่อคอลัมน์นี้ชื่อคอลัมน์อะไรคะ
คอลัมน์ D ครับ
คอลัมน์ G นักเรียนคุณครูจะไปสอนเรื่องแถวแล้วมีใครไม่เข้าใจเรื่องคอลัมน์ไหมคะเปิดไมค์แล้วถามคุณครู ฟุกไม่เข้าใจเหรอ
ใช่ครับผมไม่เคยเห็นนะครับ
อ๋อ ตอนนี้หนูเข้าใจหนูรู้จักแนวตั้งกับแนวนอนไหม
อันนี้ผมรู้จักอยู่แล้วครับ
อันเนี้ยรู้จักวิธีเรียกคอลัมน์หรือยัง
รู้จักอะครับ
ฟุกอีกรอบนึงอันนี้เรียกคอลัมน์อะไรฟุก
คอลัมน์ E ครับคอลัมน์
คอลัมน์ E
E ค่ะ
โอเคไม่มีใครถามแล้วคุณครูไปสอนเรื่องแถวต่อแล้วนะคะ ให้จำไว้ว่าถ้าเป็นคอลัมน์จะเป็นแนวตั้ง โอเคไหมจำไว้ว่าคอลัมน์มันจะเป็นแนวตั้งแล้วเวลาดูว่าชื่อคอลัมน์อะไรให้ดูข้างบนว่าข้างบนมีตัวภาษาอังกฤษตัวอะไรก็เป็นชื่อคอลัมน์นั้น โอเคไหมคะ ถ้าโอเคก็ทำมือโอเคคุณครูจะได้รู้ว่าโอเคแล้ว โอเค ต่อไปคุณครูสอนเรื่องแถวแล้วนะ ให้นักเรียนสังเกตด้านข้างถ้าแถวเนี่ยมันจะเป็นแนวนอนเมื่อกี้คอลัมน์เป็นแนวตั้งแล้วนะอันนี้ แถวจะเป็นแนวนอน แนวนอนจะเป็นทางนี้นะคะที่เป็นเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5ลงมาแบบนี้เรื่อยๆแนวนอนทางนี้ที่เป็นเนี่ยแนวยาวไปทางนี้นะคะ แนวนอนเนี่ยเราเรียกว่าแถว โอเคไหม ถามภูริศดีกว่า ภูริศเปิดไมค์ตอบคุณครูก่อนเร็ว อันนี้แถวที่เท่าไหร่ครับ
ครับ แถวที่12ครับ
โอเค อันนี้คอลัมน์อะไรภูริศ
คอลัมน์ F ครับ
เก่งมาก ครูถามลายที่ชื่อว่าน้องบีม น้องบีมอันนี้แถวที่เท่าไหร่ลูก
แถวที่23ค่ะ
โอเค เดี๋ยวคุณครูถามคอลัมน์หน่อยนะอันนี้คอลัมน์อะไร อะไรคะ
ค่ะ คอลัมน์ C ค่ะ
โอเคตอนนี้รู้จักแถวกับคอลัมน์แล้วถูกไหม แถวเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง
แถวเป็นแนวนอนค่ะ
เป็นแนวนอน ไม่ถามบีมแล้วไปถามคนอื่นบ้างทัศยาค่ะทัศยาเปิดไมค์ตอบคุณครูหน่อยค่ะ ถ้าเป็นคอลัมน์เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนคะ
ค่ะ
คอลัมน์ แนวอะไรลูก
แนวตั้ง
แนวตั้ง
คอลัมน์ แนวตั้ง
เป็นแนวตั้งถูกไหมนักเรียนถ้าใครไม่รู้ไม่เข้าใจรีบถามนะคะเพราะว่าถ้าไม่เข้าใจตั้งแต่แรกเรียนต่อไปเรื่อยๆมันจะทำไม่ได้นะ มาตอนนี้เรารู้จักคอลัมน์กับรู้จักแถวแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเรามารู้ว่า แต่ละช่องชื่อว่าอะไร เห็นสี่เหลี่ยมๆที่ขึ้นมีกรอบสีเขียวๆไหมคะที่คุณครูย้ายไปย้ายมาเนี่ย
เห็นค่ะ
ในกรอบสีเขียวๆหนึ่งกรอบแบบนี้นะคะเราเรียกว่าเซลล์
เห็นค่ะ
เรียกว่าเซลล์นะ อันเนี้ยเซลล์หนึ่งพอคุณครูย้ายมาตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซลล์ อันนี้ก็หนึ่งเซลล์ เข้าใจไหม เหมือนเรามีลูกบอลอยู่ในตะกร้านักเรียนแล้วมันก็มีลูกบอลอยู่เยอะๆเลยก็มีหนึ่งลูกสองลูกแบบนั้นอ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นช่องในตารางหนึ่งช่องเราก็เรียกว่าเป็นหนึ่งเซลล์ โอเคไหมต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ว่าแต่ละช่องวิธีอ่านชื่ออ่านยังไง นักเรียนบอกคุณครูว่าเมื่อเช้าทานอาหารอะไรมาของตัวเองเดี๋ยวคุณครูพิมพ์ลงในนี้
หมู
กินอะไรนะเดี๋ยวทีละคนทีละคนกินอะไรนะคะ
หนู เดี๋ยว
ให้หนูตอบก่อนที่คุณครูพิมพ์เองแล้วกันว่าเป็นหมูทอดทัศยาเมื่อเช้าทานอะไรคะ เอาเร็วไม่อย่างนั้นคุณครูพิมพ์เองหมดแล้วนะมีอาหารอะไรอีกเมื่อเช้าหนูทานอะไรหรือที่กินหรือเมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรเลย
ไก่ทอด
มีไข่ไก่ทอดใช่ไหม
ไก่ทอด ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีก
ผมหมูทอดครับครู
หมูทอดพิมพ์ไปแล้ว
ผัดไทยค่ะ
มีผัดไทยด้วย
แฮมชีสครับ
ฮะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว เดี๋ยวคุณครู
ข้าวต้มข้าวต้ม
ข้าวต้มโอเคพอแล้วนักเรียนเดี๋ยวคุณครูพิมพ์ข้าวต้มให้และเดี๋ยวเรา
ข้าวต้ม
เดี๋ยวหาช่องก่อน
ปลาทอด
โอเคอ่ะให้ปลาทอดอีกเมนูหนึ่งพอแล้วนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้ไปทำใบงาน
ครูจะส่งใบงานมาในไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าคุณครูรอสอนพวกหนูให้จบก่อนคุณครูถึงค่อยส่งให้
โอเคได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะสอนด้วยว่าส่งยังไงเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อรอบที่แล้วส่งไม่เป็นแล้วส่งผิดมา อ่ะคุณครูพิมพ์ครบแล้วเอาแค่นี้ก่อนนะ อ่ะวิธีเรียกแต่ละช่องนะคะนักเรียน นักเรียนดูว่าในช่องนี้นะคะคำว่าหมูทอดวิธีการจะเรียกชื่อเซลล์เมื่อกี้คุณครูบอกว่าช่องหนึ่งช่องเป็น1เซลล์ถูกไหมคะ อันนี้ช่องนี้ก็เป็น 1เซลล์อันนี้1เซลล์นี่1เซลล์
ถูกค่ะ เออ
ทีนี้แต่ละช่องเนี่ยจะมีชื่อเรียกไม่เหมือนกันเหมือนกับพวกหนูอ่ะพวกหนูก็จะมีชื่อเรียกของตัวเองถูกไหมคะมีชื่อเล่นชื่อจริงอันนี้ก็มีชื่อเหมือนกันในช่องพวกนี้ก็มีชื่อหมดเลย ในช่องนี้นะคะ วิธีเรียกชื่อให้นักเรียนเรียก คอลัมน์ขึ้นมาก่อนแล้วถึงค่อยตามด้วยแถว อย่างคำว่าหมูทอดอยู่คอลัมน์อะไร
คอลัมน์บีแถวที่สองครับ
เวลาเราเรียกชื่อเซลล์นี้เราก็เรียกแค่ว่า B2 เข้าใจไหมเนี่ยอันเนี้ยเราก็เรียกว่า B2 คือเราจะเรียกคอลัมน์มาก่อน
ค่ะ
แล้วถึงค่อยตามด้วยแถวตรงนี้เราเรียก B2 คำว่าไก่ทอดชื่อเซลล์นี้เราต้องเรียกชื่อว่าอะไรอ้าว เร็วเดี๋ยวบวกคะแนน
ดีหนึ่งดีหนึ่ง
เดี๋ยวคุณครูไปหาปากกาบวกคะแนนให้เลย
ดีหนึ่งดี ดีดี
ดีอะไร
ดีดี ที่หนึ่ง
เนี่ยเตรียมกระดาษไปจดคะแนนให้แล้วใครขยันตอบ ให้ฟุกดีกว่าฟุกชื่อจริงชื่ออะไรบอกคุณครูสิฟุก
ครับ ดีหนึ่ง ชื่อจริงชื่อภัทรชัยสุขใสครับ
โอเคเนี่ยเดี๋ยวบวกคะแนนให้ฟุกเลยเพราะฟุกขยันตอบคุณครูมากเลย นักเรียนคำว่าไก่ทอดชื่อเซลล์ชื่อว่าอะไรคะอันนี้
คอลัมน์ดี
บี
ดีอะไร D1
ดี ดีหนึ่ง
โอ้ยเก่งมาก
ดีหนึ่งบี ดีหนึ่งคอลัมน์บี
นักเรียนเวลาเรียกเราไม่ต้องเรียกเต็มนะคะเราไม่ต้องเรียกเต็มว่าเป็นคอลัมน์อันนี้แถวอันนี้เราเรียกเพื่อให้เรารู้ได้แต่ว่าเวลาที่อ้างอิงในโปรแกรมเนี่ยเวลาที่จะใช้คำนวณ
หนึ่ง
เราจะเขียนแค่ว่าอย่างไก่ทอดคุณครูก็จะแทนว่า D1 เลย นะคะ
ดีหนึ่ง
ต่อไปคำว่า ข้าวต้มข้าวต้มชื่อเซลล์ชื่อว่าอะไรคะเซลล์นี้ชื่อว่าอะไร
ดีห้าครับ ครับ
E5
ดีห้าค่ะ
โอเค คำว่าปลาทอดปลาทอดอยู่คอลัมน์อะไรเอ่ย
บี
6
แถวที่
หก
ค่ะ
บีคอลัมน์บีหก
เท่าไหร่ เราก็เลยเรียกเซลล์นี้ว่าอะไรคะ
คอลัมน์บีหก
B6 ค่ะ
เราก็เรียกว่า B6 ต่อไป ผัดไทยอยู่คอลัมน์อะไร
A4 ค่ะ
เราก็เรียกว่า A4
A4
บี
นักเรียนคำว่าไข่เจียวชื่อเซลล์ว่าอะไรคะ
คอลัมน์ ไข่เจียว
C4 คอลัมน์
สี่ สี่
โอเค
ครับ
ตอนนี้นักเรียนรู้จักแล้วว่าแต่ละเซลล์ชื่อว่าอะไร เดี๋ยววันนี้นักเรียนไปทำแบบฝึกแค่นี้พอก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรียนเยอะมากเดี๋ยวหนูจำไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูลองคิดเลขให้ดูในโปรแกรมเอาไหม ลองคิดก่อนนะยังไม่สอน
โอเคค่ะ
นักเรียนเอาเลขอะไรดีสองเลขเดี๋ยวคุณครูพิมพ์ให้
เลข9 กับ
สี่
เลข 9
เลข 4
61ค่ะ61
หก
61พอแล้วพอแล้วเอา61แล้วกันนะรวมกัน นักเรียน61บวก9ได้เท่าไหร่
61
ลองนับนิ้วมาสิ
หก หก สามสี่
70ค่ะ
70เดี๋ยวคุณครูลองคำนวณให้ดู
70 70ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูคำนวณให้ดูในโปรแกรมแต่ว่าวันนี้จะยังไม่สอนนะเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยมาสอน นักเรียนชอบดูคลิปหรือชอบมาเรียนโดยตรงกับคุณครู
เดี๋ยวไปดู
หมายถึงว่า ชอบให้คุณครูทำคลิปให้ดูแล้วไปศึกษาเองหรือชอบมานั่งเรียนออนไลน์แบบตอนนี้ เลือกแบบไหน
นั่งเรียนออนไลน์ค่ะ
อะไรแบบนี้ครับ
โอเค
เรียนออนไลน์ค่ะ
นั่ง
บางครั้ง
นี้เข้าใจกว่าส่งคลิป
นักเรียน
ค่ะ
โอเคถ้าสมมุติว่าบางครั้งคุณครูไม่ว่างคุณครูสอนพี่ปอื่นคุณครูก็จะทำเป็นคลิปให้ดูแต่ถ้าวันไหนว่างๆคุณครูก็จะมาสอนอีกโอเคไหม
ได้เออได้ โอเคค่ะ
เดี๋ยวคุณครูคำนวณให้ดู
ครูส่งคลิปมาดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ
ครูส่งคลิปมาผมไม่ดูไม่รู้เรื่องเลยฮะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไว้คุณครูมาสอนใหม่ อาทิตย์หน้าจะเรียนอีกไหมเดี๋ยวคุณครูมานั่งสอนอีก
เรียน
โอเค
เรียน
โอเคเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาสอนนักเรียนแต่ว่าฟังก่อนเดี๋ยวถ้าอาทิตย์หน้ามาสอนอาจจะไม่ตรงเวลาบ้างเดี๋ยวครูค่อยนัดเวลาหนูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวคุณครูคำนวณให้ดูก่อน เมื่อกี้ได้ 70 ถูกป่ะ
ครับครับ
ดูนะดูที่จอนะ เห็นเปล่ามันกลายเป็นตัวเลขอะไร
70 ค่ะ
70
70
ลองเอาใหม่ไหมคุณครูคำนวณเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่ง ให้เลือกเลขใหม่เอาเลขอะไร
เลข9
เลข
เลือกแล้ว
9กับเลขอะไร
132 บวก
1
เลข 10
ครับ
9กับ 10
เลข 10บวก10
10กับ9บวกกันได้เท่าไหร่
19
19
19คุณครูจะทดลอง
9
คุณครูทดลองใช้โปรแกรมคำนวณให้ดู
เล่นละ
เล่น
เป็น19ยัง
ได้แล้ว
เป็นแล้ว
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าจะมาสอนเรื่องนี้โอเคไหมคะ เรื่องนี้พอก่อน วันนี้รู้จักแค่ชื่อเซลล์พอแล้ว อันนี้ต่อไปคุณครูเปิดใบงานให้ดูนะ
ได้ค่ะ
หาใบงานก่อน วันนี้ใบงานคุณครูสวยไหมชมหน่อยสิ
สวยนะ
สวย สวยค่ะ
ไอ้เต่านะ
นักเรียนคุณครูจะมีคำเยอะเลยแล้วก็อยู่ช่องเซลล์แต่ละช่อง
ครูคะ
ให้หนูเขียนเหมือนกับที่คุณครูสอนเมื่อกี้อะไรนะลูก
มันเป็นลิงก์ใช่ไหมคะ มันเป็นลิงก์ใช่ไหมคะเป็นลิงก์ให้ไปทำ
มันเป็นลิงก์ คุณครูต้องรอสอนเสร็จก่อนคุณครูถึงจะส่งลิงก์ไปในกลุ่มให้พวกหนูทำ
อ๋อได้ค่ะหนูนึกว่าเป็น
เขียนในไลน์ได้ไหมครู
ค่ะ
ใช่ค่ะนักเรียนอันนี้นะมันเป็นใบงานออนไลน์
ไม่ต้อง
ถ้าเกิด
อยากพิมพ์
ครับเราจะส่งยังไงเหรอครับ
ไม่อยาก
อะไรนะลูก
ส่งยังไงเหรอครับ
เดี๋ยวคุณครูสอนค่ะหนูฟังคุณครูก่อนสิ นักเรียนวิธีการส่ง
แคป รูปแล้วก็ส่ง
ฟังก่อนอุ่นไม่ฟังวิธีทำเลยเดี๋ยวให้ทำเองเลยเอาไหมเนี่ย
ไม่เอาค่ะ
นักเรียนคำนี้คำว่าบูคำนี้คำว่าบูอยู่ในเซลล์ชื่อว่าอะไรดูในรูปมองเห็นปะ
B
ค่ะ
E C
เนี่ยเฮ้ยคำว่าบูนี่คำเนี้ยอยู่เซลล์ชื่อว่าอะไร
A อะไร
ดูสิ
A ครับ
A
A 7 7ครับ
อะไร
ครูผมมองไม่เห็นนะ
A 7 ครับ
มองไม่เห็นเนาะเดี๋ยว
ครู
ขยายหน้าจอก่อน
ครู
เห็นยัง
ใช่ เห็นแล้วครับ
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 อยู่ชื่อเซลล์ว่าอะไร เนี่ยคำเนี้ยชื่อเซลล์ว่าอะไร
เออเจอจะคิดดูก่อนเลยถ้าไม่ให้คำตอบ
A อะไร
เจ็ด
A7 นักเรียนก็ตอบในช่องนี้ว่า
7
Hello Wonder World
A7 แบบนี้เข้าใจไหมคะ สมมุติว่าตอบเสร็จหมดแล้ว ตรงนี้พิมพ์ชื่อใคร ตรงนี้พิมพ์
ชื่อตัวเราเอง
ใช่
ชื่อตัวเราเองครับ
ชั้นป
นักเรียน
อะไรป.4 ทับอะไรก็ใส่ไปตรงนี้
2
เลขที่เท่าไหร่ใส่ด้วย
25
โอเค ต่อไปสมมุติว่าตอบเสร็จแล้วนะ นักเรียนเพราะว่าทุกช่องเนี่ย ถ้าเธอไม่ใส่มันจะไม่ได้คะแนน ก็ใส่ให้มันครบ
ครับ
เสร็จแล้วกดปุ่มนี้
ครูครับ
ครับ
ครูครับ
ครับ
ปริ้นงานได้ไหมครับแบบปริ้นได้ไหมครับ
ไม่ต้องปริ้นลูก อันนี้ไม่ต้องปริ้นมันเป็นใบงานออนไลน์อยู่แล้ว
คุณครูมีลิงก์ให้ทำอยู่แล้วนะคุณดู
ใช่ คลิกลิงก์แล้วทำอย่างเดียว คุณครูก็จะเก็บเป็นใบงานออนไลน์ของพวกหนูไว้ ไม่ต้องเขียนใส่กระดาษ
เสียเวลาใช่ไหมครับครู
ครับ
มันไม่ใช่เสียเวลา คุณครูไม่รู้จะเจอพวกหนูเมื่อไหร่ ทำเป็นแบบนี้ไม่ชอบหรอ
โอ้ ตาย
ใบงานครูสวยๆอ่ะ
ครับ
มา เสร็จแล้วพอสมมุติว่าตอบครบทุกช่องแล้ว หนูกดปุ่มนี้ finish ตรงนี้ คลิกนะ ดูตัวอย่างนะ
ครับ
โอ้
พอคลิกเสร็จแล้วมันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะ
ครับ
พอมีปุ๊บ
ให้เราเขียนชื่อจริง
บรรทัดบนเขียนชื่อตัวเองเด็กชายอะไรเด็กหญิงอะไรเขียนนามสกุลมาด้วย เพราะว่าบางคนชื่อซ้ำกัน ต่อมาช่องที่สอง
คุณครูครับข้างล่างก็เขียนชั้นเลขที่ใช่ไหมครับครู
ใช่ครับ จะไม่เขียนเลขที่ก็ได้ เขียนปอย่างเดียวก็ได้ว่าปอะไร เพราะว่าในใบเมื่อกี้นี้มีเลขที่แล้ว จะเขียนชั้นอย่างเดียวไม่เขียนเลขที่ก็ได้แล้วแต่เลย พอเขียนสองช่องเสร็จแล้วกดปุ่มนี่ send ตรงนี้ที่แปลว่าส่ง แล้วถ้าเกิดหนูส่งเสร็จแล้วปุ๊บใบงานก็จะเข้ามาที่คุณครูทันทีเลย เป็นใบงานออนไลน์
ต้องแคปไหมคะ ต้องแคปไหมคะ
อะไรลูก
แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอมาส่งอะค่ะ
แคปด้วยลูกแคปไว้เป็นหลักฐาน
โอเคได้
ก็คือแคปทั้งหน้าใบเลยนะ ที่หนูทำอ่ะ ก็เนี่ยหนูก็แคปว่าหน้านี้หนูตอบอะไร
ผมมันแคปไม่ได้มันเป็นไรไม่รู้อ่ะมันแคปไม่ได้
ถ้ามัน
ของผมแค่เป็นนะ
นักเรียนถ้ามันแคปไม่ได้ไม่เป็นไร
ผม ติดแล้วแต่มันแคปไม่ได้
เพราะว่าฟังเหตุผลที่ให้แคปหน้าจอ บางทีระบบมันมีปัญหา คุณครูก็เลยให้แคปไว้ แต่จะได้เป็นหลักฐานว่าหนูส่งแล้ว
เป็นหลักฐาน
แต่ถ้าแคปไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าส่วนมากโปรแกรมมันไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ ใบงานมันมาถึงคุณครูอยู่แล้ว โอเคไหม วันนี้มีแค่นี้เอง
ครับโอเคครับ
เข้าใจไหมวันนี้
ค่ะ ใช่ครับ
เข้าใจ
โอเคจ้า งั้นวันนี้แค่นี้นะ
ครับ
ค่ะ
หนูออกจากห้องเรียนได้เลย เดี๋ยวคุณครูไปส่งใบงานให้ลูก
ค่ะ ค่ะ
วัน
หนูออกไปได้เลยนะลูก บ๊ายบายจ้า
บาย
ครับ สวัสดีคร
วิชาขโมย
อาลี
ับ
ตอบแชทเตอร์
เดี๋ยวคุณครูไปส่งใบงานให้นะ
ครับ
หนูกด
แล้ว
ค่
ออกได้เลยลูก
ต่อวิธี รูปให้เปล่า
ะ
นักเรียนหนูกดออกได้เลยลูก เดี๋ยวจะได้ไปทำงาน เดี๋ยวคุณครูส่งใบงานให้
สี่บายค่ะ
กดออกได้แล้วจ้า นักเรียนที่รัก